สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 68 ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 24 นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ผลของดาวโจนส์ VP นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 2 กับ 3 นะครับสูตรฟันไปที่ 2 ผล 04687 นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวพลาดไปนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 7 หลักหน่วยบน แล้วก็ 0 หลักร้อยบนนะครับมา 2 ตัวสำหรับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสำหรับเด่น 2 ตัวของ ดาวโจนส์ VP ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับที่พลาดไปนะครับ ดาวโจนส์ ในส่วนของผลดาวโจนส์สตาร์นะครับเด่น 2 ตัวนะครับผมให้เด่นไปที่ 3 กับ 4 สูตรฟันไปที่ สูตรฟันไปที่ 4 นะครับ ผล 03526 นะครับก็มาที่ 3 หลัก 10 บนนะครับแล้วก็เข้าเจาะ 2 ตัว 3 5 บนนะครับ ก็มาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนไม่มานะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมสำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับ ดาวโจนส์ VP นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็คำนวณได้ที่ 9 กับ 0 นะครับสูตรฟันไปที่ 9 นะครับ 4 ชุดหลักก็ 95 97 05 แล้วก็ 07 ชุด 3 ตัวสูตรฟันไปที่ 395 เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1 นะครับ สำหรับ 9 กับ 0 นะครับไม่ชนกับเด่น 3 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังอาจจะมาเป็นคู่ 2 ตัวนะครับ อาจจะมา 95 98 91 หรือ 05 08 01 นะครับ สำหรับ 9 กับ 0 นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นผมให้เน้นไปที่ 9 นะครับตามตัวเน้นตัวฟันนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับก็ 9597 นะครับ ชุดเม็ดเดียวก็เน้นไปที่ 95 นะครับชุด 3 ตัวเน้นไปที่ 395 นะครับสำหรับแนวทางของดาวโจนส์ VP นะครับ ก็ขอให้แนวทางของ ดาวโจนส์ VP กลับมาเดินต่อนะครับหลังจากเมื่อคืนพลาดไปสำหรับเด่น 2 ตัวนะครับตอนที่แนวทางของดาวโจนส์สตาร์นะครับเด่น 2 ตัวสูตรคำนวณได้ที่ 6 กับ 7 นะครับสูตรฟันไปที่ 6 4 ชุดหลักก็จะมี 60 64 70 แล้วก็ 74 นะครับชุด 3 ตัวสูตรฟันไปที่ 064 เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวสูตรคำนวณได้ที่ 5 8 และก็ 1 นะครับสำหรับเด่น 2 ตัว 6 กับ 7 นะครับไม่ชนกับเด่น 3 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับอาจจะมาเป็นคู่ 2 ตัวนะครับ อาจจะมา 6 5 6 8 6 1 หรือ 7 5 7 8 7 1 นะครับ สำหรับ 6 กับ 7 นะครับเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ให้เน้นไปที่ 6 ตามตัวเน้นตัวฟันนะครับและก็รองไปที่ 7 นะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับให้เน้นไปที่ 6064 นะครับ แล้วก็รองไปที่ 7074 นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่ 64 นะครับแล้วก็รองไปที่ 60 ส่วนตัวผมจะชอบไปที่ 60 แล้วก็ 64 2 ชุดนี้นะครับ ก็ชุดรอง 7074 นะครับชุด 3 ตัวนะครับผมก็ชอบตามตัวเน้นตัวฟันนะครับ064 นะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสมาเป็นชุด 3 ตัวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับ ก็ให้รองไปที่ 760 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่ 5 รองไปที่ 1 แล้วก็รองไปที่ 8 นะครับ ก็มีโอกาสที่เด่น 2 ตัว 6 กับ 7 จะมาคู่กับเด่น 3 ตัวนะครับ ก็ใครชอบก็ระวังไว้ด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็จะชอบใน 4 ชุดหลักนะครับ 6064 แล้วก็ 7074 นะครับ ก็ขอให้แนวทางของดาวโจนส์สตาร์เดินต่อจากเมื่อคืนนะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ก็มีแค่ 2 ดาวโจนส์นะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ขอให้แนวทางเดินต่อแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ